ครับ มาเบิ่งข้าวเจ้าหน้าบรรณธงครับบาดนี้ หลังจากเบิ่งข้าวเหนียวไปแล้วนะครับเกิดดี เกิดดีก็คู่ปีนะครับมีหญ้าหลาย นิดนึงบางไฮ ที่เหลือก็ ดีนะครับมีเสียอยู่ไฮสองไฮนะครับ บานพ่อมาเบิ่งข้าวเจ้า ข้าวเจ้าไฮใหญ่นี่อ่า มันสิมีน้ำขังมาช่วงหนึ่งนะครับว่านไปได้ข้าว ว่านไปได้สามสี่มื้อก็มีน้ำมา เฮ็ดให้ ห่างเนี่ยจักหน่อยนะครับมีห่างอยู่ น้ำขังจักหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้ แต่ว่า เกิดดีนะครับอ่ามีปัญหา หญ้าทั้งผุนน้อยหนึงเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ หญ้าหมองทางลงรถไถ น้อยหนึ่ง ปีที่แล้วก็มีปัญหากันครับยุ่มนั่น อ่าแต่ว่า ปีนี้น้อยก็ปีที่แล้วอยู่ครับมียุ่มน้อยๆนี่ อ่า เป็นยุ่มเก่า อ่าแล้วก็มีอยู่กลางนี่อีกน้อยหนึ่ง ที่เหลือก็ ดูดีนะครับ น้ำลงไปมีห่างๆตรงน้ำขังนะครับ ปัญหาเพิ่นบ่ได้อยู่ช่วงนี้ครับของเพิ่นนั่นพูน ไอ้ ย่ำงอกแล้วพุ่นครับ ไอ้ย่ำถอกแล้วพุ่น จักเม็ดดำ จัก ห่วงดำนะครับบ่กลมก็มี นะครับเสียหาย ฝั่งขวานี่ปกติ สี หญ้าหลายนะครับแต่ว่าปีนี้ได้อยู่ มีหญ้าแซมๆมาหน่อยหนึ่งมีผักบุ้ง โอ้ยผักบุ้ง เริ่มยาว นะครับอู้ตัวนี้น่าพอใจครับ ตัวนี้ก็ไข่ก็ทุกปีอยู่ เอามาเบิ่งที่เราต้องหนักใจนะนะครับใน ในส่วนข้าวเจ้านี่ บ่ได้ผลนะครับปีที่แล้ว ปีนี้ก็ น่าสิคือเก่าครับ ไอหมีสลักหาย พยายาม วนแล้วครับสองสามรอบก็บ่อยู่ จำมองนี้ไว้นะครับนี่ หญ้าเขียวๆนี่ฟังพุ่น เป็นแผ่นเลยนะครับ เสียหายหลายนะครับ รถเกี่ยวจนบ่แล่นนะครับ บางหมองโอ้ยหมาห้อยหมามาพา เกิดดีอ่ามีหัวหลานอยู่ทั้งพุ่นน้อยหนึงครับ เออน่าสิเป็นโน่นๆจักหน่อย ซื่อๆแถวๆต้นยูคาพุ่นนะครับในกล้องอาจสิบ่เห็น อ่าให้นี่แหละครับน่าเป็นห่วงสุด น้ำลง ที่แรกน้ำสิขังจักหน่อยเพิ่นบ่มีทางไปพุ่นน้ำจนข้ามพุ่นนี่ครับ ฝนตกที่แรก ข้ามซื่อนี่ นี่ครับ ข้ามซื่อนี่ มันน้ำมันไหลแห้งนะครับ มันข้ามไปเลย ขั้นบักใหญ่ๆ ฝนฝนตกเจ็ดชั่วโมงนะครับที่ลงรอบก่อน ตัวนี้ก็มีปัญหาหมองเก่าครับอยู่ซื่อนี่กลางๆนี่ กับประมาณ ก็บ่ใหญ่แฮงนะครับ อ่ะใครก็ปีกายนะครับอ่า สำหรับการเกิด มีไฮ่นี่ครับที่ไอ้หมีเน้นแล้วยังบ่ ยังบ่ผ่านนะครับ ไอ้หมีว่าปั่นให้สามรอบแล้วซั่น ไอ้หมีสลักหาย ก็ยังแพ้หญ้าอยู่เดี๋ยวสิหาวิธีใหม่นะครับสำหรับไฮ่นี่ ปั่นจักรอบ หม้องอื่นปั่นก็ยังลงแหน่ ก็ยังน้อยลงนะครับแต่ว่าไฮ่นี่ สู้บ่ได้นะครับ สู้หญ้าบ่ได้ หาวิธีใหม่ ปีหน้า อาจสิ ก็สิมาเน้นฝั่งนี่เครื่องนี้นะครับ เครื่องล่าง นี่ครับเอาเอาแค่เนี่ยแบ่งไปนี่แล้วก็ตัดวางเครื่องหั่น นะครับเอาเน้นๆเบิ่งหาวิธี บ่ได้ผลนะครับสองปีแล้ว สู้หญ้าบ่ได้ ให้นี่ว่าหัว หัวอยู่กกว่าว่าซั่นแถวกกว่า ปีที่แล้วก็บ่ได้ผล ปีนี้เกิดดีนะครับนี่ถือว่าเกิดดีแฮง มีหญ้าน้อยเดียวยุ่มเดียวอยู่นี่นี่นะครับนี่ ตรงนี้ โอเคเลย เบิ่งว่าช่วงหน้าน้ำสิเป็นจั่งใดครับน้ำสิอยู่บ่นะครับเกิดดี อ้าวบ้านเพิ่นนี่บ่มีทางน้ำออกบ้านนี้ขังอยู่ ขังอยู่ประมาณ สิบมื้อนะครับอาการก็เป็นจั่งใดเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ฝั่งซ้ายมือเรา นี่ โอ้ล่มไปเลยลูไปน้ำน้ำเลย น้ำมันหลาย โอ้โห น้ำมาไวโพดนะครับ ต้นอ่อนๆแต่ว่าน้ำมานี่ลูบไปน้ำน้ำเลย ใบยังติดพื้นอยู่ก็มี ติดขี้ไคลน้ำนะครับ อ่าพี่น้องบางคนก็ รถปั่นแล่นกายคันที่สองกับคันนี้ เกิดดีซ้ำ ทั้งโน้นเกิดดีเอ้า มีหัวล้านคือกัน คือคือไฮ่นั่นเลยนะครับ เขาบ่เกิดอยู่ เดินหน่อยหนึ่งครับ แจทั้งผุน ซื่อกลางเลย มีเดินอีกแล้ว ให้นั่นก็อยู่ซื่ออยู่ค่าให้นี่ก็อยู่ประมาณกอไผ่กอกลางๆนี่นะครับ แต่ว่าก็บ่หลายนะครับอ้าว ปัญหาคือตัวนี้น้ำ รอให้น้ำลดเองแล้วมันเป็นแนวนี้นะครับ รอให้น้ำลดเอง มันแช่ต้นอ่อนนะครับต้นยังอ่อนโพด นะครับ นี่หม่องต่ำสุด อืม อิหยังล่ะอยู่หั่นปลาบ่ หมดจอหยัง เกิดดีหญ้ากันหน่อยครับตัวนี้แต่ว่าน้ำมาบ่มีทางไปอ้าว ปีหน้าว่ากัน โอ้นี่ก็เกิดดี นะครับ กำลังคืบหนึ่งละพอคืบหนึ่งละ เอาคาศอกครับคาศอกจังเอาขี้ไก่มาใส่ เกิดดีนะครับทั้งเบิดถือว่าเกิดดีครับแล้วแต่หม่องหม่องเสียหายก็คือหญ้านะครับ ภาพรวมก็คือเกิดดี นี่ไฮ่นี่ก็น้ำหลายจักหน่อยครับ นอนไปกับน้ำเลย มันสิแข็งขึ้นมาบ่นะครับ แต่ว่าหม่องบ่ได้แช่น้ำนั่นเกิดดี มียูคาล้มลงมาอีกนะครับมื้ออื่น ในเสาร์อาทิตย์นะครับสิมาจัดการ ไอ้ยูคากับไม้ฟางข้าวเหนียวนะครับอ่ามันล้ม บางต้นก็เป็นไอ้ ไม้ที่ถูกไฟไหม้นะครับหากก็มาล้มตอนหว่านข้าวแล้วนะครับ ก็ต้องมาเอาออกโอ้โหเกิดดีเกิดดี อ่ะ ไฮ่ที่ไถยากเฮ็ดยากกว่าหมู่นะครับลงไปหั่นก็ฮ่องแล้วนะครับ นี่ไฮ่นี่นั่นน้ำยังแช่อยู่ นั่นฟังทางพุ่นครับน้ำ บ่มีทางออกบ่ เป็นหม่องสุดท้ายนะครับบ่มันลงฮ่องบ่ได้ แต่ว่าบางหม่องก็ลอดลงไปเลยนะครับ ก็ยังอยู่จั่งซี้นะครับ มีรูลอดไปจั่งใด ลงไปฮ่องนะครับ เกิดดีอยู่ เท่าที่เห็นนี่เสียหายแค่ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหม่องน้ำแช่ บ่มีทางออก มียูคาลงหันหน่อยหนึ่ง ความเกิดนี่เกิดดีอยู่ นะครับอ่าเดี๋ยวเบิ่ง ยูคาจักหน่อย ยูคามันก็สูงอยู่ครับ สูงอยู่แต่ มันบ่ทันใหญ่ เบิดแฮงก็ส่ำแขน นะครับ ประมาณต้นแขนแค่นั้น อ่ะคันสิเอาออกก็ เอาไว้ซะก่อนนะครับบ่ได้ บ่ได้เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งฮ่องจักหน่อย ปวดกับยูคาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับจนออกเลื่อยมา อยากลองตัดยูคาลองเบิ่ง จนได้ไปออกเครือเลื่อยนะครับเลื่อยหมอแบตมา พอเฮ็ดไปแล้วโอ้ยเมื่อยกับไอ้หมีนะครับถิ่ม ถิ่มเลื่อยเลย <laughs> ถิ่มฮอดผ้านะครับ อันนี้ฮ่องน้ำเต็มฮ่อง นะครับน้ำไหลอยู่ช่วงนี้ มื้อนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับ ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ฟ้าแจ้งเบิดล่ะ เออไฮ่สุดท้ายเราก็บ่หยอกเว้ย มีแต่ บวกหันน้อยหนึ่งเสียหาย อ่ะครับผม กะข้าวเจ้านะครับ ฟังข้าวเจ้าก็ถือว่าเกิดดีนะครับ ปีนี้เกิดดีเบิ่งว่า น้ำสิมาพอดีบ่นะครับให้ข้าวแข็งจักหน่อยแล้วก็ น้ำมานี่ พอดีนี่ก็สิคักอยู่ดอกนะครับ ปัญหาหญ้าก็มีไฮ่เดียวไฮ่ที่สองฝั่งนี้นะครับ ที่เสียหายหลายแน่ ที่เหลือก็ น่าพอใจนะครับ ถือว่าดีเลยล่ะนะครับ เอาก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมมาฮอดตรงนี้นะครับ ถ้าเบิ่งแล้วมักหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวกี้ชี้เป้าครับ ผู้เฮ็ด ช่องนี้นะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้กำลังสิกดติดตามนะครับ ตอนนี้ ช่องเฮาก้าวมาถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ Subscriber แล้วครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนำอ่ะ ตอนนี้ก็ยังลุ้นเรื่องชั่วโมงอยู่นะครับอ่ะ จังได้ก็ซอย ติดตามเนี่ยนะครับ เบิ่งผลงานให้นำเนี่ย นะครับ ทางช่องก็สิหาบรรยากาศแบบนี้นะครับหน้านั้นหน้านี่ตัวนี้หน้าผมเองครับ ปีแรกที่แม่ให้ลงทุน เฮ็ดนาเอง ซื้อมาเป็นสิบปีแล้วครับ ผมซื้อเองแต่ว่าบ่มี บ่มีปัญญาเฮ็ดนานะครับ <laughs> ให้แม่เฮ็ดตลอด นะครับ เป็นสิบปี ปีนี้ว่า แม่ว่าเอา ลองเฮ็ดเองนะครับ อ่านี่ก็เสียหายจากน้ำเสียน้ำน้อยนึงครับหม่องนี้ ก็บ่น้อยปานใดดอกนะ บ่ฮู้ว่าพวกติดพื้นมันสิขึ้นมาบ่นะครับ ถ้าตีเป็นความพอใจก็ สิบคะแนนก็อยู่ แปดเก้าพุ่นนะครับอ่าความพอใจจนถึงสัปดาห์นี้นะครับอ่า บ่ฮู้ว่าสิมีเสียหายอิหยังอีกบ่หลังจากนี้นะครับ อาจสิน้ำหลายหรือว่าหญ้าหญ้าก็สิพอประมาณแหละครับ อ่า เอาเป็นเก้าซะตี เก้าส่วนสิบเลยนะครับ ความพอใจในการ เฮ็ดนาปีนี้ที่เฮ็ดนาเองปีนี้นะครับ ลาไปแล้วครับลาไปครับ เขาเสียหายจากน้ำน้อยนึงครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ